ไอน้ำเกาะอยู่ที่หน้าต่างยามเช้าภายในโรงแรม ผมอยู่ที่คาเมลอนไฮแลนด์ ณ ประเทศมาเลเซีย กลางเดือนเมษายนที่น่าจะมีอากาศร้อน แต่ที่นี่กลับหนาวเย็นเป็นสุขดี เมื่อวานเจ้าของโรงแรมบอกผมว่าที่ตรงข้ามโรงแรมจะมีร้านข้าวแกงเปิดแต่เช้า และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมรู้ว่าจะต้องกินอะไร มีอาหารเหลืออยู่ในถาดไม่กี่อย่าง เพราะผมอาจจะตื่นสายกว่าเวลาที่ร้านเปิดนั่นจึงทำให้ผมกินอะไรก็ได้เท่าที่ร้านมี ผมขี่รถออกเดินทางต่อทั้งที่ท้องยังไม่อิ่มสักทีเดียว แต่ในเวลานี้ผมอาจไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเป็นพิเศษ อาจเพราะอากาศเย็นในยามเช้าของที่นี่คู่ควรในการเดินทางมากกว่ามาหยุดอยู่กับที่ในตอนนี้ นั่นจึงทำให้ผมเดินทางมาที่มอสซี่ฟอเรสต์จุดท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อบนคาเมรอนไฮแลนด์ที่ในเวลานี้เต็มไปด้วยหมอกที่ฟุ้งกระจายไปทั่ว เป็นสภาพอากาศที่ผมชอบมากที่สุดตั้งแต่เข้ามายังมาเลเซีย ที่นี่มีจุดขายตั๋วให้เราได้เข้าไปยังป่าดึกดำบรรพ์ที่เต็มไปด้วยต้นมอสสองข้างทาง มอสซี่ฟอเรสต์เป็นป่าที่น่าจะมีอายุยาวนานมากกว่าแสนปี และบรรยากาศที่ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกก็ทำให้เราพอจะรู้สึกได้ว่าตัวเองอยู่บนเมฆชั้นล่างๆของท้องฟ้า มอสสีเขียวสดขึ้นปกคลุมไปทั่วในเส้นทาง เป็นบรรยากาศสะอาดๆที่หาได้ยากในยามเช้าของฤดูนี้ แต่ในบางครั้งระหว่างที่ผมเดินอยู่ที่นี่ ก็แอบนึกคล้ายว่าที่นี่จะเป็นกิ่วแม่ปานอยู่เหมือนกัน อาจเพราะหมอกหรือความชื้น ที่บางครั้งก็อาจจะทำให้เรานึกถึงสถานที่ที่คุ้นเคย พอมานึกดูแล้วกิ่วแม่ปานหรือดอยอินทนนท์ก็อาจจะเป็นที่แรกๆของผมและหลายคนที่ได้เห็นทะเลหมอกซึ่งในภาพของทะเลหมอกวันนั้นกับวันนี้ของผมคงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อาจคล้ายกับคนที่เพิ่งเคยพบกันครั้งแรก จนกลายเป็นคนกันเองที่ได้พบกันเหมือนกับทุกวันนี้
ได้เวลาอัดยาวไป Fraser Hill ซึ่งอีกประมาณ สองร้อย กิโลเมตร แต่ว่ามันเป็นทางขึ้นเขาลงดอย วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบหนาวเย็น ซึ่งดีมาก เพราะว่าเราจะอยู่บนภูเขาซะส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้ แล้วก็ได้ลายแทงใหม่มา พี่พีเมื่อวานเขาแนะนำ หลังจาก Fraser Hill เราไปเกนติ้งฮิล เอ้ย เกนติ้งไฮแลนด์ ก็หนาวหมด ตรงนั้นน่าจะสูงสุด แต่ไม่อยากลงไปข้างล่างแล้ว
ต้องขอบคุณพี่บอลพาเที่ยวที่แนะนำให้ผมได้รู้จักหมู่บ้านฟราเซอร์ฮิลที่กำลังจะไปถึงนี้ และอีกหลายคำแนะนำกับการมาเที่ยวมาเลเซีย บางครั้งผมก็ไม่มีข้อมูลการท่องเที่ยวอะไรมากมาย การอาศัยถามผู้คนที่ได้พบอาจจะเป็นลายแทงที่ดูสนุกกว่า เพราะเราอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟัง จะมีหน้าตาแบบไหนในวันที่เรามาถึง
ทางขึ้นแบบระดับทองผาภูมิบ้านเราเลย แต่ว่าขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นหมู่บ้านแบบแนวอังกฤษได้ไงก็ยังไม่รู้เลย ไม่มีคนเลย แต่อากาศดีมาก นี่ตอนนี้เพิ่งบ่ายสี่น่าน่าจะหนาวเลยกลางคืนเหมือนกับคาเมรอนไฮแลนด์ แต่แปลกตรงที่เงียบแล้วก็ไม่มีคนเลย เป็นหมู่บ้านลับหรือยังไง โอ้ยปวดหลัง เส้นทางวันนี้ปลายทางอยู่ที่ Genting Highland ซึ่งก็ต้องลงดอยแล้วขึ้นดอยใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนใต้ต้องบอกขึ้นควน ควนนี่แปลว่าดอยหรือว่าแปลว่าเขา แต่มาเลไม่รู้พูดไง ไปต่อ
ทีแรกผมก็มีความคิดว่าอยากจะนอนที่นี่ แต่พอดูนาฬิกาแล้วก็เพิ่งจะสี่โมงเย็น มันยังไปได้ต่ออีกหน่อยในความคิดผม นั่นทำให้ผมอัดรถมาอีกพักใหญ่ๆ จนแสงอาทิตย์จะลับฟ้าในม่านหมอก หน้าเกนติ้งไฮแลนด์ที่มีกระเช้าลอยฟ้าผ่านไปมา
กระเช้าแบบ โอ้โห ผ่านม่านหมอก ก่อนที่จะถึงเกนติ้งไฮแลนด์
ผมยืนเฝ้ามองกระเช้าลอยฟ้า และคิดว่าในคืนนี้ผมต้องขึ้นไปบนนั้นให้ได้ ก่อนที่ท้องฟ้าจะไม่เห็นด้วย
ฝนตกอีกแล้ว มัวแต่แวะดูกระเช้า
ฝนตกลงมาในช่วงเวลาที่ฟ้ากำลังมืด แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ใจผมกลับไม่ได้สนใจอะไรมากไปกว่าการคิดจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าในวันนี้ ผมพยายามขี่ตามกระเช้าลอยฟ้ามาจนสุดทาง จนฝนเริ่มที่จะซา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนกันแน่ จนฟ้ามืดลงจนได้ ผมไม่เคยมี plan หรือรู้จักเกนติ้งไฮแลนด์มาก่อน และได้ยินชื่อนี้ครั้งแรกจากพี่ๆที่คาเมรอนไฮแลนด์ มาคิดดูอีกที ผมไม่รู้ว่าตัวเองมาที่นี่ทำไมด้วยซ้ำ เพราะที่นี่ดูจะมีแต่ตึกสูงราคาแพงแต่อาจจะเป็นเพราะอากาศเย็นที่ได้ฟังมาทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ และดูเหมือนบางอย่างจะเริ่มไม่ค่อยสนุกกับอากาศหนาวและฝนที่กำลังจะตกอีกรอบ ผมต้องทิ้งความดื้อดึงในการขึ้นกระเช้าลอยฟ้าของคืนนี้ไปก่อน เพราะสิ่งแรกเราควรจะหาที่หลบฝนให้ได้สักก่อน และดูเหมือนการจะหาที่พักราคามิตรภาพในที่แห่งนี้น่าจะเป็นไปได้ยาก ดูจากรูปการความไฮโซของ Genting Highland ผมได้แต่ search หาโรงแรมที่ถูกที่สุดในย่านไฮโซแบบนี้ พร้อมกับสายฝนที่ไล่หลังมาในค่ำคืน ราคาห้องเกือบ สองพัน บาท หาได้ถูกที่สุดในเวลานั้นก่อนฝนจะตก ข้างบนนี้มีแต่ตึกสูง ตัดสลับกับทิวทัศน์ที่สวยงาม ผู้คนมีระดับเดินผ่านไปมา ซึ่งน้อยคนที่มีสภาพแบบเดียวกับผม ดวงอาทิตย์ในยามเช้าพ้นก้อนเมฆ สาดให้เห็นสายหมอกลอยฟุ้งอยู่บนตึกสูง ผมตื่นแต่เช้าแต่ก็ไม่ได้รีบไปจากที่นี่อาจเพราะเสียดายเงิน ผมเลยซักผ้า ใช้อินเทอร์เน็ตของโรงแรมอัพข้อมูลกล้องไว้ใน Google Drive และเอื้อระเหยทำทุกอย่างจนกว่าจะครบเวลาเช็คเอาท์ ซึ่งพอมาคิดดูถ้าไม่ได้จะประหยัดอะไร การพักที่นี่ก็ถือว่าคุ้มมากกับบรรยากาศทั้งหมด ผมขี่รถออกมาด้วยเป้าหมายดั้งเดิมจากเมื่อคืน มาเกนติ้งทั้งทียังไงผมก็ต้องได้ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า สิ่งที่ลอยผ่านหัวผมไปมาจากเมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้และการที่เราจะขึ้นไปข้างบนได้นั้น ก็ต้องผ่าน First World Hotel โรงแรมสีฉูดฉาดยักษ์ใหญ่ข้างหน้า ผมหาที่จอดรถอยู่นานกว่าจะเข้ามาในโรงแรมได้ ที่นี่เป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกจาก Guinness World Record ด้วยห้องพักมากกว่า เจ็ดพัน ห้อง และประกอบไปด้วยร้านอาหาร คาสิโน แหล่งความบันเทิงจนไปถึงสวนสนุก ผมเพิ่งจะรู้เมื่อได้มาถึงและหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วว่าทำไมที่นี่ถึงดูมีคนไฮโซเยอะ ผมกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ซะที่นี่เลย เป็นมื้อที่อร่อยสมคำล่ำลือ ก่อนที่ผมจะเดินตามป้ายอาวาน่าสกายเวย์ไปพบกับจุดขายตั๋วกระเช้าลอยฟ้าจนได้ ซึ่งในเวลานี้ก็ดูจะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ด้วย และแล้วผมก็ได้ขึ้นมาบนกระเช้าลอยฟ้าจนได้ เราอยู่ในระดับความสูงกว่า สองพัน เมตรจากระดับน้ำทะเล ไม่แปลกที่เกนติ้งจะมีอากาศหนาวแบบนี้ ผมมองลงไปยังสวนสนุกที่กว้างใหญ่ ตัดสลับไปกับป่าฝนที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีข้างล่าง ก่อนที่กระเช้าลอยฟ้าจะมาหยุดที่สถานีกลางทาง ซึ่งเราสามารถลงหรือไม่ลงก็ได้ แต่แน่นอนว่าผมลง สายหมอกปกคลุมไปทั่วพื้นที่ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของวัดชินสวี วัดถ้ำจีนของมาเลเซียที่ขึ้นชื่อ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Genting Highland ที่นี่เป็นที่ตั้งของเจดีย์เก้าชั้น ในบรรยากาศเย็นสดชื่นกลางฤดูร้อน ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายบนภูเขาที่ผมจะได้หนาวเย็นกับเขาใน Trip นี้ เพราะต่อจากนี้เราคงต้องตรงเข้าสู่ เค แอล หรือกัวลาลัมเปอร์ เมืองหลวงของมาเลเซียที่แน่นอนว่าในเวลานี้คงจะอากาศร้อนใช้ได้ แต่แน่นอนว่านั่นคือจุดหมายที่ผมตั้งใจจะไปให้ถึงก่อนสิงคโปร์ และในเวลานี้ก็เป็นเวลาสุดท้ายที่ผมจะขึ้นไปซึมซับอากาศเย็นบนยอดของเจดีย์ชั้นที่เก้า ได้เวลาออกเดินทางต่อ การเดินทางร่วมสิบวันที่ผ่านมา ดูเหมือนที่เกนติ้งจะเป็นจุดที่ทำให้ผมเหมือนหลุดเข้ามาในความฝัน ที่แห่งนี้มีหน้าตาที่ผมไม่คิดจะมา แต่กลับให้บรรยากาศพิเศษตั้งแต่เมื่อคืนที่ผมได้มาถึง ผมขี่รถลงจากเขาผ่านปลายหมอกสุดท้าย จนมาพบกับบาตูเคฟในเส้นทางก่อนถึง เค แอล ฝนเริ่มตกลงมาปรอยๆ สถานการณ์เล็กน้อยไม่ได้ทำให้คนเปลี่ยนความคิด ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดู และเป็นที่ตั้งของรูปปั้นพระขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลก แต่ผมคิดว่าสิ่งที่น่าจะสะดุดตาของผมมากที่สุด ก็คงจะเป็นบันไดหลากสีที่ตั้งเด่นเป็นสง่า และมีจำนวนขั้นถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้น ซึ่งเป็นจุดที่มีความใกล้กับสวรรค์มากที่สุดตามความเชื่อของศาสนาฮินดู ผมเดินขึ้นผ่านบันไดไปทีละสีอย่างไม่รีบร้อน อากาศเฉอะแฉะที่ไม่ได้มีลมพัดเข้ามา ทำเอาหายใจไม่ค่อยสะดวกกว่าจะมาถึงถ้ำเทวาลัยด้านบน ภายในสถานที่แห่งนี้ตามความเชื่อ ผู้คนมักจะเดินทางมาเพื่อขอพรในเรื่องต่างๆ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเองเลิกขอพรไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าจำความได้อาจจะเป็นครั้งที่แม่เคยซื้อลอตเตอรี่ให้ในตอนเด็กๆ และพอลองขอพรดูสักครั้งสองครั้งก็ไม่เคยถูก ผมก็เลยไม่เคยได้ขอพรกับเขาอีกมาจนถึงทุกวัน
และแล้วเราก็เข้าสู่กัวลาลัมเปอร์จนได้ ซึ่งมัวแต่ไปทะเลถลายที่ Genting Highland อยู่พักใหญ่ๆแต่ตอนนี้ น่าจะได้เวลาพักผ่อนที่ ตัวเมืองหลวงแล้วก็เตรียมตัว ที่จะเดินทางไปเมืองยะโฮ สำหรับจุดข้ามไปยังสิงคโปร์แต่ว่าเอาจริงๆก็ต้องอาจต้องใช้เวลา อีกสักสองวัน ถึงจะไปสิงคโปร์ แล้วก็น่าจะไม่เหลืออะไรหนักหนา ความจริงนี่ก็น่าจะได้ สิบวันแล้วล่ะที่ออกจากบ้านมา มอเตอร์ไซค์วิ่งใน Trip นี้ออกมา สองพัน กว่ากิโลเมตรละ แล้วก็ยังเหลืออีก พักใหญ่ๆเหมือนกันกว่าจะ เที่ยวครบจนกลับถึงบ้าน ขอพักผ่อนให้สบายใจ ที่กัวลาลัมเปอร์หน่อยเมืองหลวงละ เหนื่อยมานาน แล้ว
ตึกแฝดส่องแสงให้เห็นแต่ไกล กำหนดทิศทางได้อย่างชัดเจน
ถึงตึกแฝดแล้ว ครึ่งทางของ Trip ซึ่งยังอีกไกลนะกว่าเราจะวิ่งกันจนหมดอันนี้ไม่ครึ่งทางแบบไม่รวมขากลับด้วย โอ้ใหญ่มากกว่าจะมาถึงตึกแฝดกัวลาลัมเปอร์
จริงๆแล้วในชีวิตผมก็แทบจะไม่เคยมีแลนด์มาร์คที่เป็นสิ่งปลูกสร้างให้ได้ตื่นตาตื่นใจแบบนี้มาก่อน ตึกแฝดน่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดว่าเราคงได้ประทับใจกับการสรรสร้างจากธรรมชาติได้เพียงอย่างเดียว ผมเลือกที่พักไม่ห่างไปจากตึกแฝด ก่อนที่จะพักผ่อนเพื่อเตรียมเข้าสู่การเดินทางในวันรุ่งขึ้น
เป็นค่ำคืนที่ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ เพราะว่าแอร์เขาพัง เราก็ นอนเปิดแอร์เป็นแบบเขามีแต่ ลมออกมา ดีว่าตอนคืนอากาศไม่ได้ หนักร้อนอะไรมาก มันก็เลย ยังพอเหมือนเหมือนเปิดพัดลมอะ แต่ว่าค่าห้องก็ ก็ตกแบบ เก้าร้อย เก้าร้อย บาทอะไรอย่างงี้นะ อุตส่าห์ได้มานอนแบบในกัวลาลัมเปอร์ ชีวิตแบบไฮโซเขาบ้าง คาดหวังว่า เออ ทุกอย่างจะ สวยงามที่ไหนได้ ก็ นอนแอร์มาทุกวันมานอน พัดลมเฉย แต่บางวันที่เราอยู่พวกตรงคาเมรอนไฮแลนด์หรือว่าที่สูงๆเนี่ยเรา ก็ไม่ได้มีแอร์นะ แต่ว่ามันจะหนาวไงเนาะเหมือนเราอยู่แบบ ภูทับเบิกอะไรเงี้ยมันอยู่ภาคเหนือก็ นอนไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเลยมันก็หนาวห่มผ้าเลย แต่นี่คือแบบ อะไร เก้าร้อยกว่าบาทผมคืนมา ไม่มีแอร์แอร์ตั้งไว้แค่มีลม ไม่ได้นะ ใส โอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่เดือนเมษาที่ร้อนระอุเช่นเคย คือเรา ฝันหวานไปที่คาเมรอนไฮแลนด์แล้วก็เกนติ้งไฮแลนด์หนาวๆอยู่ได้ สองสามวัน ตอนนี้กลับมาเจอโลกความเป็นจริงในฤดูร้อน ยังไม่ทันออกก็เหงื่อท่วมแล้ว ร้อน ไป
ปกติผมไม่ใช่คนที่ขี้บ่น แต่อาจจะเป็นเพราะอากาศที่ร้อนที่อาจจะทำให้คนเราเลอะเทอะขึ้นบ้าง ผมมองไปข้างหน้าบนถนนของเมืองหลวง มัสยิดสีชมพูตั้งเด่นเป็นสง่า แต่เนื่องด้วยผมไม่ใช่นักรีวิว ผมเลยเลือกสิ่งที่อยากจะทำตอนนั้นมากกว่า นั่นคือการตามหาร้านข้าวแกงอิ่มๆ และถ้าเป็นไปได้ขอให้มีแอร์ก็จะดีมาก ปาฏิหาริย์มีจริง สุดท้ายผมก็หาเจอตามที่ต้องการ ผมรู้สึกมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นในวันนี้ การได้พบกับตึกแฝดใน เค แอล เหมือนเป็นสิ่งที่มีใครมาสแตมป์ว่าผมมาถึงมาเลเซียแล้ว นั่นทำให้เป้าหมายหลักเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน กับสิงคโปร์ที่ผมไม่ได้นึกถึงมานาน เป้าหมายต่อไปที่ผมจะไปให้ถึงชายแดนภายในวันนี้ คงจะไม่ต้องทะเลถลายอะไรเหมือนกับที่ผ่านมา
เรียบร้อยน้ำมันหมดกลางทางด่วน โอ้ สวยแล้ว เข็นหลบ ชีวิต <laughs> คือปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มมันทีอยู่ห่างกันร้อยกว่ากิโลเมตร แล้วเมื่อกี้เราเหลือครึ่งถังแล้วเราก็ไม่เติมไง โอ้ เยี่ยมยอด ต้องหาที่หลบก่อน
แน่นอนว่าสำหรับการมาคนเดียว ผมมีแผนสองมาด้วยอยู่แล้วสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ถังน้ำมันสำรองที่เตรียมมาตั้งแต่บ้านของตัวเอง สุดท้ายก็ได้ใช้จนได้ เหมือนผมจะลืมบอกไปว่าน้ำมันที่นี่ราคาถูกมากขนาดไหน ด้วยความที่น้ำมันเบนซินลิตรละประมาณ สิบห้า บาท นั่นจึงทำให้ผมเติมไว้เต็มถังตลอดเวลา รวมถึงถังน้ำมันสำรองด้วย ซึ่งผมคงจะเอาถังน้ำมันสำรองไปเติมอีกทีเมื่อเข้าไปยังสิงคโปร์แล้ว
เข้าสมาคมคนหลบฝนมาเลยอีกรอบหนึ่งใต้สะพาน คือ ข้างล่างจะหนักมาก เราก็เลยต้องมาหลบ ที่นี่เขาชอบมีแบบเวลาเราจะเจอสะพานลอยใช่ไหมเขาก็จะมีป้ายไว้เลยว่า หลบฝนตรงนี้นะ ใต้สะพาน เออไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้คือแบบเขาจงใจให้ใต้สะพานได้หลบฝน ก็จะมีที่ biker ต่างๆให้มาหลบฝน ข้างหน้านี้ก็ น่าจะเอาเรื่อง แต่เราว่ามันน่าจะได้อยู่ ไปดีกว่าเพราะว่าเพื่อเราก็แบตหมดด้วย
ระยะทางกว่า สามร้อย กิโลเมตรในวันนี้ดูเหมือนจะได้ทุกรสชาติ กับการฝนตกแดดออกน้ำมันหมดบนทางด่วน หาร้านกินข้าวไม่ได้ แต่ยังไงผมก็จะไปให้ถึงเมือง johorbahru เมืองท่าที่เป็นด่านสุดท้ายติดกับประเทศสิงคโปร์ ฟ้าเริ่มมืดลง รู้สึกเหมือนกับว่ารถมอเตอร์ไซค์จะเริ่มโซ่หย่อนไปบ้างแล้ว แต่ก็คงไม่แปลก เพราะได้ตั้งโซ่ครั้งสุดท้ายที่อู่จากนครศรีธรรมราชบ้านตัวเองหลังจากนั้นก็วิ่งเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นพันกิโลเมตรแล้ว น่าจะได้เวลาที่ผมจะหาสักอู่ใน johorbahru
เซ็ตโซ่กันหน่อยวันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง เอ่อ hello I wanna set balance.
Sorry ah, uh, inside, inside, inside.
อ๋อ inside.
Uh, this man, this man.
อ๋ออ๋อ
Sorry.
many work. Okay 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 no problem. uh I I wanna set my chain. Yeah.
Huh?
uh chain uh, yeah. ให้พี่เขาเซ็ตโซ่หน่อยโซ่โซ่ตอนนี้หย่อนมาก
呃，这两台泰国有台啊，Thailand 啊，only Thailand.
<laughs> Thailand motorbike. <laughs>
Hey, you come from Thailand ah?
Yeah yeah I I come from Pattaya and
Now,
yeah.
now, now the how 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 many hours?
Uh oh I I ride uh thirteen day.
Thirteen day to J B.
Yeah, and tomorrow I go to Singapore.
But where? Uh, Pattaya.
พัทยา
Pattaya to uh
To หาดใหญ่
Hat Yai, how many days?
พัทยา to หาดใหญ่
Yes.
อ่า four day.
Four days.
เออ
And then from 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 Hat Yai to uh Kas
แล้ว
uh J B.
เอ่อ
From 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 Thailand borders to J B, how many hours?
ten อ๋อ how many hour?
Hey, how many days?
How many day? เอ่อ ten day.
Ten days. You slow, slow, slow.
Yeah, slow slow. Uh
Or
uh today I <laughs> yeah
hotel sleep. Oh,
today I uh two hundred kilometer, three hundred kilometer. Uh
stop.
yeah, stop, sleep, uh travel.
And how many kilometer you go? One hundred?
Two two อ๋ออ๋อ
No, uh, speed, speed.
อ๋อ ninety-five.
Ninety-five ah.
Yeah.
Hey, very tired.
และแล้วผมก็มาถึงเมืองยะโฮบารูจนได้ในช่วงเวลามืดค่ำ ผู้คนที่นี่เป็นมิตรและดูสากลมากกว่าเมืองไหนๆในความรู้สึกผม อาจเพราะนี่คือเมืองท่าที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
โอเค bye bye.
Bye bye, take care.
ค้นหาโรงแรมต่อ แถวนี้อาจจะไม่ safety แล้วเพราะว่าเมื่อกี้น้าแกบอกว่า ถ้าจะหาโรงแรมราคาแบบห้าหกร้อยแนะนำให้ไปหาโรงแรมแบบ เอ่อแปดร้อยเก้าร้อยดีกว่า เพราะว่าอาจจะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ที่ชัวร์กว่านี้ไม่งั้น แถวเนี้ยเขาก็ยกไป สิงคโปร์อะไรกันง่ายๆ เพราะว่าอยู่ชายแดนแล้วไง ฉะนั้นเราก็ อาจจะเลือกโรงแรมที่ โอเคหน่อย ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้คือเป็นแบบ hotel แบบสบายๆห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออเรายอมเสียเยอะหน่อย ต้องอยู่ต้องสองคืน
ผมจำเป็นที่ต้องพักที่นี่สองคืน เพราะเอกสารที่ทำไว้สำหรับเข้าสิงคโปร์คือวันมะรืน ซึ่งถ้าตามแผนแล้วผมต้องเดินทางมาถึงที่นี่ในวันพรุ่งนี้ แต่ด้วยความสนุกในการขี่รถ ผมก็เลยมาถึงซะก่อน ถือซะว่าได้พักผ่อนไปอีกวัน ซึ่งในวันพรุ่งนี้คงจะได้เตรียมเอกสารแลกสกุลเงินและท่องเที่ยวในยะโฮบารูบ้าง
Location นี้มันแบบ Lost in Translation นะชัด ใช่เลย แต่ว่าไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะอันนี้ไป อยู่สิงคโปร์ ยังดิ คืออยู่ชายแดนสิงคโปร์ จะหว่องหรือจะ Lost in Translation นี่ได้หมดโรงแรมนี้ แต่ก็ ราคา เก้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับปกติแล้วถ้าจะนอน หกร้อย ก็ ไม่มียามหรือว่า security เฝ้าดูรถ แต่ที่โรงแรมนี้เขามี security ตอนเที่ยงคืนก็ต้องมี มีกล้องแล้วก็มี security ก็ เอาซื้อความสบายใจดีกว่าเพิ่มขึ้นมา สักสามร้อยจากที่ตั้งไว้ แต่ว่าไม่ต้องเสี่ยงรถหาย คือความเสี่ยงมันก็น้อยลง แบบนี้สบายใจกว่าเยอะ เพราะต้องนอนที่นี่สองคืน
บางครั้งการได้หยุดเที่ยวและใช้ชีวิตในพื้นที่ใหม่ๆ มันก็ช่วยเติมเต็มความเหนื่อยล้าที่ลากยาวมาทั้ง Trip ทั้งคนและรถมอเตอร์ไซค์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันเล็กของผม คงจะได้พักอยู่นิ่งๆกับเขาสักหน่อย มีรถเครื่องเป็นพันซีซีที่บ้านก็ไม่คิดจะขี่มา เพราะความรู้สึกที่ได้รับมันต่างกัน แต่นอกเหนือไปกว่าความรู้สึก ก็น่าจะเป็นอาการปวดหลังที่อยู่คู่กับผมมาตั้งแต่เริ่มออกเดินทาง ความไม่สมบูรณ์แบบและไม่สะดวกสบายทำให้เราอยู่อย่างกระหายและมีคุณภาพมากกว่าการที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม เจ็บนิดปวดหน่อยก็ค่อยซ่อมเอา รับรู้ได้ถึงความรู้สึกเท่าเทียมเท่าที่พอจะหาได้ ผมเคยอยู่อย่างสบายมานานก่อนที่จะออกเดินทางครั้งแรก และผมได้รู้ว่าความสบายไม่เคยมอบคุณค่าให้กับตัวผมเอง อย่างที่ความลำบากให้ผมได้ในวันนี้ ผมนวดแผนจีนมาเลอยู่ได้สักพัก ก็ได้เวลาที่จะไปทำเอกสารสำหรับเข้าสิงคโปร์ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเอกสารเบื้องต้นก็ถูกทำผ่านบางโซะก่อนเข้ามายังประเทศมาเลเซียเรียบร้อยแล้ว
I want to uh
Make it new.
make make new auto pass.
Make new auto pass.
Yeah.
Alright. Uh.
อ่าได้เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย ได้เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยได้เข้าสิงคโปร์แล้วพรุ่งนี้ เรามาที่เอ่อจุดแลกเงินแล้ว เดี๋ยวเราไปแลกเงิน Hello, I want to exchange uh dollar U S for dollar Singapore. โอเคได้มาแล้วครับดอลลาร์สิงคโปร์ เจ็ดสิบดอลสิงคโปร์ ก็ แบงค์เท่มาก
ผมแทบที่จะรอวันพรุ่งนี้ไม่ไหว การเดินทางไปประเทศที่สามด้วยรถมอเตอร์ไซค์มันน่าตื่นเต้นทุกเวลาที่ได้อยู่คนเดียว มีแค่ตัวผมเองที่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร ทุกอย่างเป็นอิสระปราศจากความห่วงใยที่ทำให้เราเชื่องช้า
พยายามวนดูแล้วก็หลายรอบไม่มีที่จอดไกลมากโอ้ชีวิตเอาสวัสดีครับ อันนี้เจอพี่เขาที่ตรงปั๊มตรงเคดะใช่ไหมพี่
ที่ไหนอ๋อ
ที่มาเลอะฮะดีใจได้เจอพี่กันละ
อ้าวแล้วรู้เมื่อกี้เห็นพี่แล้วรู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนไทยอ่ะ
ก็ได้ยินเสียงพี่ก็จำได้
มาที่นี่กี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่สอง
อ๋อมาเที่ยวคนเดียวเลย
ใช่ครั้งแรกค่ะ
โอ้โห ถ้าเกิดว่าคนไทยเช่าเนี่ยจะกลายเป็นว่าโดนตำรวจจับซะมากกว่าใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่าคนคนไทยเช่าก็จะโดนด้วยแล้วถ้ามี driver นี่ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรหรอก
เที่ยวอินโดหนึ่งวัน
Ah, ini dia dari mana nih bang?
ซึ่ง เป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆวันนี้
Oh, dari Thailand.
ให้บังช่วย